ผู้สูงอายุที่อยู่บ้านเพียงลำพัง คือเป้าหมายของมิจฉาชีพค่ะ เพราะถูกมองว่าหลอกง่าย ใจดี และไม่มีทางสู้ อย่างกรณีที่เกิดขึ้นกับชาวนาที่จังหวัดสุพรรณบุรี มิจฉาชีพมาในคราบของนายหน้าขายที่ดิน ใช้คำพูดหวานล้อม หลอกให้เสียเงินกว่า 2 ล้านบาท คุณมนูปิติรัตน์ชาวสุพรรณบุรี คือเศรษฐีเงินล้านคนใหม่ของหมู่บ้านค่ะ จากการขายที่ดินราว 20 ไร่ ได้เงินกว่า 6 ล้านบาท ซึ่งคนในละแวกนี้รู้กันทั่ว และอาจรวมถึงมิจฉาชีพ
ขายบ้านขายที่ดิน ได้เงินมา6.8 ล้าน
วันเกิดเหตุมีคนแต่งตัวดี น่าเชื่อถือ ขับรถมาหาถึงที่บ้าน อ้างว่าเป็นนายหน้าขายที่ดิน ต้องการผู้ร่วมลงทุน ใช้คำพูดโฆษณาชวนเชื่อ บอกลงทุนระยะสั้นๆ ได้ผลตอบแทนเป็นล้าน
เขาก็มาคุยกับเราในบ้าน ประมาณชั่วโมงได้ เขาก็มาชวนเรา ให้ไปเป็นนายหน้าขายที่ดินให้เขา
เขาออกอุบายว่าจะซื้อขายที่ดินแปลงหนึ่ง ทำเลดี ราคางาม แต่ติดปัญหาเพราะโฉนดติดจำนองอยู่ 2 ล้านบาท อยากให้คุณป้ามนูมาร่วมลงทุน ด้วยการเอาเงิน 2 ล้านบาท ไปไถ่ถอนโฉนดออกมา
เนียนเลย เอาโฉนดถ่ายสำเนาเอกสารมาให้เราดูอีก เนี่ยว่าที่ตรงเนี้ย20 ไร่เนี่ย
200/800ตอนแรกว่าผมจะไม่ขายหรอกเพราะว่า
มิจฉาชีพ พูดหวานล้อม ชวนเชื่อ ว่าหากซื้อขายที่ดินแปลงนี้ได้ ป้ามนูจะได้ส่วนแบ่งเท่าตัว คือ 4 ล้านบาท
เราก็นึกว่าไหนๆโอกาสมันมาแล้ว โชคมาแล้ว ทำไปเลยก็แล้วการเงินเราก็มีอยู่แล้ว เราก็นึกอย่างนี้ใช่ไหมอย่าป้าได้อีก เราก็นึกในใจแค่นี้ ป้าก็ตัดสินใจไปเบิกเงินมา พาเขาไปเบิกเงินที่ธนาคาร
หลังจากได้เงิน มิจฉาชีพก็ทำทีพาป้ามนูไปพบกับชายอีกคน ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้น ก่อนจะทิ้งป้ามนูไว้ข้างทาง แล้วพากันหลบหนี
จุกอกเสียใจมากๆเลย หายใจไม่ออกพูดไม่ออก ตื้อไปหมดเลยบทเรียนมากับยายล่วงเลยไม่ได้แล้วไว้ใจกับคนไม่ได้เลยเชื่อใจใครไม่ได้แล้วมนุษย์เดี๋ยวนี้ หลอกลวงมาก หน้าตาดี แต่งตัวดี แต่เชื่อใจไม่ได้เลย
มิจฉาชีพกลุ่มนี้จะพูดจาโน้มน้าวได้เก่ง และหยิบยกเอาส่วนแบ่งหรือผลตอบแทนสูงๆมาเป็นสิ่งล่อใจค่ะ โดยมักมองหาเหยื่อที่เป็นผู้สูงอายุหรือผู้หญิง เตือนตัวเองอย่าไว้ใจคนแปลกหน้า และทุกครั้งที่มีคนมาชักชวนซื้อขายที่ดิน ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าที่ดินนั้นมีอยู่จริง และไม่ควรตัดสินเพียงลำพัง ควรปรึกษาคนในครอบครัวหรือผู้ที่มีความรู้ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ แม้วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้แล้ว แต่ป้ามนูก็ไม่ได้เงิน2 ล้านบาทของเธอคืน นี่เป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตของเธอ ที่มาบอกต่อให้ผู้หญิงอย่างเราได้รับรู้ถึงภัยที่มีอยู่รอบตัวค่ะ